จังหวัดสมุทรปราการ ระทึกกลางห้างย่านบางบ่อคนร้ายควงปืนบุกจี้ร้านทองกวาดสร้อยข้อมือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท มูลค่ากว่า แปด ล้านบาท หลบหนี ด้านผู้การจังหวัดสั่งระดมชุดสืบออกไล่ล่าตัวแล้ว ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าทองภายในห้างแห่งหนึ่งย่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับภาพคนร้ายชายคนหนึ่งสวมเสื้อไรเดอร์สวมกางเกงขายาวสีดำ สวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำ สะพายกระเป๋าสะพายข้างสีดำ เดินบุกเข้ามาภายในห้าง ก่อนที่เจ้าหน้าที่รปภ.ชายท่านหนึ่งจะเห็นเข้าและพยายามบอกให้คนร้ายรายนี้ถอดหมวกกันน็อกตามมาตรการป้องกันเหตุ แต่คนร้ายรายนี้ไม่สนใจและชักอาวุธปืนสั้นออกมาข่มขู่รปภ.ก่อนจะเดินเข้าไปในร้านทองและใช้ปืนกระบอกเดียวกันขู่พนักงานหญิงในร้าน และกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ร้านทองเข้าไปกวาดสร้อยข้อมือทองคำหนัก สองบาท สามบาท และห้าบาท ยัดใส่กระเป๋าสะพายข้างที่เตรียมมาก่อนจะวิ่งหลบหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่คนร้ายมาจอดที่หน้าห้างและหลบหนีออกจาก ถนนเทพรัตน์หรือถนนบางนาตราดหลังเกิดเหตุไม่นานพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยรองผู้บังคับการผู้กำกับสืบจังหวัดผู้กำกับสภ.บางบ่อพร้อมกับฝ่ายสืบสวนและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อเก็บพยานหลักฐานที่เกิดเหตุเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รปภ.ของทางห้างบอกว่าขณะที่ตนเองยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้กับร้านค้าทองแห่งนี้ตนเองหันไปเห็นคนร้ายเดินมาจากประตูทางเข้าตรงมาหาตรงที่ตนเองยืนอยู่ตอนนั้นตนเองผิดสังเกตเพราะคนร้ายใส่หมวกกันน็อกเข้ามาในห้างปกติแล้วจะคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยและมีมาตรการเฝ้าระวังหากมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการภายในห้าง ต้องไม่สวมหมวกกันน็อกตอนนั้นตนเองจึงบอกให้เขาถอดหมวกกันน็อก ออกแต่คนร้ายกลับชักอาวุธปืนหันมาใส่ตนตนจึงไม่กล้าห้ามจากนั้นคนร้ายก็เดินเข้าไปก่อเหตุในร้านใช้เวลาประมาณห้านาที ขณะที่พนักงานชายในร้านทอง บอกว่า ตอนคนร้ายเดินเข้ามาถึงร้านได้ตะโกนบอกพนักงานให้หยิบทองมาตนเองซึ่งตอนนั้นยืนอยู่หน้าร้านจึงตะโกนให้พนักงานหญิงในร้านหมอบลงกับพื้นและตนเองถอยหลังหลบเข้าไปในร้านฝั่งตรงข้ามก่อนจะใช้มือถือถ่ายคลิปคนร้ายขณะก่อเหตุเอาไว้ ด้านพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการระบุว่าคนร้ายชายหนึ่งคนเชื่อว่ามีการเตรียมการมาอย่างดีในการก่อเหตุซึ่งทองที่คนร้ายได้ไปนั้นเป็นสร้อยทองข้อมือน้ำหนักสองบาท จำนวนยี่สิบสี่เส้นน้ำหนักสามบาทสามสิบเส้นและน้ำหนักห้าบาทจำนวนห้าเส้น รวมน้ำหนักทองที่คนร้ายได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทมูลค่ากว่าแปดล้านบาท ขณะนี้ได้สั่งการให้ระดมฝ่ายสืบสวนฝีมือดีจากสืบภาคหนึ่งสืบจังหวัดและสืบโรงพักในพื้นที่แบ่งสายงานออกไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้แล้วพร้อมทั้งประสานฝ่ายสืบสวนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย นอกจากนั้นตนเองยังกำชับฝ่ายสืบสวนในการไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังในการเข้าจับกุมเนื่องจากคนร้ายมีอาวุธปืนหากพบคนร้ายต่อสู้ขัดขืนก็ให้ใช้มาตรการเด็ดขาดทันที
เขามาถึงปุ๊บเขาก็เกาะตู้ตรงนี้แล้วก็ตะโกนบอกน้องว่า หยิบทองมา แล้วผมก็ตะโกนบอกน้องให้หมอบ แล้วพอน้องไม่หยิบให้เขาก็เลยปีนขึ้นมากระชากเองเลย
ในตอนมันเข้ามาเรายืนอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ตอนที่มันเข้ามาเป็นชักปืนปุ๊บผมก็ถอยเลยครับ ถอยไปถ่ายคลิป
แล้วเราเคยเห็นมันมาก่อนนะ
ไม่เคยครับ มันใส่หมวกกันน็อก แต่เห็นแต่รูปพรรณสันฐานว่าตัวสูงใหญ่ๆ
เหตุชิงทรัพย์ร้านค้าทองโลตัส พื้นที่สภ.บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เอ่อเหตุเกิดเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับคนร้ายคนเดียว ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ห้างโลตัสนะครับแล้วก็ สวมเสื้อแก๊ปนะครับแขนยาวกางเกงขายาวสีดำนะครับสวมหมวกกันน็อกสีดำตรงเข้ามา เดินตรงเข้ามายังร้านทองเลยนะครับพบรปภรปภที่ห้าง นะครับรปภก็ไปบอกว่าให้ให้ถอดหมวก ก็ชักปืนขู่หลังจากนั้นก็ตรง เข้ามาที่ร้านทองแล้วก็ใช้อาวุธปืนพกสั้นนะครับ ที่ บังคับให้พนักงานในร้านส่งทองให้นะครับพนักงานพนักงานในร้านเนี่ยกลัวก็หลบ ครับคนร้ายก็กระโดดเข้าไปแล้วก็ ไฟฟ้า สร้อยสร้อยทองที่เป็นสร้อยข้อมือนะครับ ในในตู้โชว์ครับได้ มีขนาดสองบาทสามบาทห้าบาทนะครับรวมแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทนะครับจากการเช็คบัญชีของผู้จัดการร้าน ครับหลังก่อเหตุก็คนร้ายก็ได้วิ่งหลบหนีนะครับขับขี่รถยนต์ที่จอดไว้หน้าห้างแล้วก็หลบหนีไปนะครับ ถึงขนาดนี้นะครับถึงขนาดนี้ ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ได้ร่วมกับฝ่ายสืบสวนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับสืบสวนของ จังหวัดสมุทรปราการสืบ ของสภ.บางบ่อครับได้ แบ่งกำลัง ครับลงไปติดตามจับกุมคนร้ายส่วนของเจ้าที่ตำรวจนะครับเราได้กำชับแล้วว่าคนร้าย ภาพวงจรปิดเนี่ยคนร้ายมีอาวุธปืน พกสั้นการปฏิบัติต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ครับแต่ถ้าคนร้ายนะครับถ้าพบ นะครับ ถ้ามีการต่อสู้นะครับหรือขัดขืนนะครับก็ให้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ครับ
กวกสมุทรปราการ บัณฑิตชวลา ภาพข่าวจังหวัดสมุทรปราการ พี พี News Thailand รายงาน